สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ เข้าเกมมาตอนเที่ยงคืนนะครับมาตาราง login พิเศษครั้งที่2นะครับก็มีแต่ตั๋ว 8 ปีครึ่งนะอันนี้ก็น่าจะรู้กันมาตั้งนานแล้วนะครับว่าไม่ได้นะครับในส่วนของเกียร์เรียวนาด7ดาวนะครับคือทีมงานไทยเนี่ยสู้มาตั้งแต่ต้นปีนะจริงๆตั้งแต่ปีที่แล้วนะสู้มาเรื่อยๆนะครับขอเกียร์รองเท้าเรียวนาด7ดาวนะครับหรือเกียร์แหวนแต่แหวนเนี่ยถ้าแจกมาเนี่ยผมไม่ดีใจนะเพราะว่าทุกวันนี้ ID รองที่ได้มาเนี่ยไม่ได้ใช้กับทีมตัวจริงเลยนะครับไปใช้กับทีมที่เล่นในโหมดอื่นๆเรียกได้ว่าถ้าแจกเนี่ยต้องยืนพื้นที่รองเท้าเรียวนาด7ดาวนะหรือว่าใจดีทำเกียร์อาวุธเรียวนาด7ดาวออกมาใหม่อันนี้ก็เรียกได้ว่ายังไม่ได้นะครับทีมงานไทยบอกว่าจะสู้ต่อไปนะครับคือโดยปกติเนี่ยเขาจะแจกตอนครบรอบตอนครบรอบปีนะครับครบรอบครึ่งปีนะครับอันนี้คือถ้าจะลุ้น step ใกล้ที่สุดผมว่าอาจจะเป็นปีใหม่ไม่แน่คืออาจจะแบบอยู่ดีก็แจกเป็นพิเศษนะครับคือตอนที่แจกสมัยนู้นน่ะตอนเดือนธันวาเนี่ยอยู่ดีๆเขาก็แจกแบบแจกเฉยเลยไม่มีอะไรเป็นพิเศษเลยนะในเดือนธันวาคมนะตอนนั้นเนี่ยเป็น collabo อุลตร้าแมนคือแจกในตาราง login รายเดือนเฉยเลยนะอันนี้ก็คือเรียกได้ว่าผมใช้คำว่าลุ้นกันดีกว่าเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเคยมีแจกแบบนี้แบบแจกเฉยเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ลุ้นต่อไปใครที่คิดจะเล่นเกมนี้ยาวๆอย่างที่บอกนะครับว่าเกมพัฒนายาวๆนะ plan year ปีหน้าคือแน่นเอียดนะครับก็ค่อยๆปั้นทีมตาม step ไปนะอยากจะเล่นยาวๆนะครับคืออยากจะให้ปั้นตัวเก่งจริงๆนะครับหรือแบบเราเปิดได้แค่นี้จะปั้นตัวแค่นี้อันนี้ก็แล้วแต่นะครับเอานี้เดี๋ยวมาเปิดตั๋วกาชาปกติกันนะครับ ตามล่า Ranger นะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคือตั๋วเนี่ยผมเพิ่งหาสะสมมานะครับเดี๋ยวจะเปิดนะครับในบาง ID นะครับ ตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่นะครับตู้ของธาตุแสงเนี่ยยังอยู่นะบาง ID ก็จะเปิดหานะครับหรืออาจจะแบ่งเปิดนะครับเพราะว่าหลักๆอยากได้บราวล็อกคือทาง damage แบบนี้เนี่ยก็ต้องบราวล็อกแหละอันดับหนึ่งนะส่วนตัวนะครับบอสพ่วงกับธาตุแสงน้องๆที่ถามเข้ามาอย่าใช้คำว่าบอสแสงนะมันมีบอส CEO ด้วยนะเดี๋ยวผมไม่รู้ว่าหมายถึงตัวไหนครับ คือ damage เนี่ยทาง damage ของแสงเนี่ย ตัวบาวล็อกนี่คือจัดที่สุดเลยนะรองลงมาผมให้เป็นบอสพ่วงกับแสงนะครับส่วนเจสสิก้าแสงเนี่ยมันเป็นทางที่ครบเครื่อง balance หมดเลยสมดุลทุกอย่างคือมีไว้ตัวเดียวเนี่ยใช้ได้ยาวนะปั้น max ตอนนี้ก็ปั้นได้นะครับถือว่ายังเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเก่งรอบด้านนะตัวของเจสสิก้าแสงนะครับส่วนบอสพ่วงกับเนี่ยผมมองว่ามันใช้ดีนะครับแต่ว่าควรจะต้องมีเกียร์ดีนิดนึงแล้วก็มีทีมรอบข้างดีนิดนึงคือถ้าเกิดมีบาล็อกอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องตามหาก็ได้ผมมองว่าในลีกทั่วไปเนี่ยใช้ตัวเดียวก็พอนะครับคือ Ranger ที่มันทับทางกันมากจนเกินไปเนี่ยผมมองว่ามันมีโอกาสหลุดทีมอ่ะแล้วก็เสียโอกาสที่จะเอา Ranger ตำแหน่งอื่นๆเข้ามาเหมือนไอ้ที่หลักผมเนี่ยบราวน์เบกลปั้น max เนี่ยไม่ได้ใช้นะผมใช้ตัว collabo ตัวชนนะครับซึ่งผมก็เลือกใช้เป็นโทวะ ส่วนตัวของบอส CO รีวิวไปแล้วไปดูนะคือมีคนถามเข้ามาหลายคนอยู่เหมือนกันนะครับว่ามัน buff เหรอพี่โอ้โหมัน buff ตั้งแต่ตอนออกมาใหม่ๆตอนแรกไม่เก่งนะครับแล้วก็ประมาณสัก2-3 อาทิตย์ตัวเกมก็ buff แล้วนะครับซึ่ง ID 3ผมรีวิวไปตอนแรกๆลองไปดูแล้วกันนะซึ่งเอาจริงนะมันใช้ดีนะครับใช้ค่อนข้างจะดีนะครับแต่ด้วยเราติดภาพว่าเจมม่วงใช้ดีกว่าเนี่ยมันก็เลยจบนะเหมือนกันนะบาวล็อกกับพุ่มบอสพุ่มกับธาตุแสงนะครับเราติดภาพบาวล็อกเนี่ยก็เลยมองว่าตัวอื่นกากไปหมดเลยเลยประมาณนี้นะครับซึ่งบางคนเขาเปิดได้เขาปั้นมาก็ใช้ดีก็มีนะส่วนธาตุมืดจะนิดนึงนะครับคือตัวของซารีนาฬิกามีคนถามเยอะเพราะว่าเห็นบน top ตำนานเนี่ยเขาทำเป็น hyper max บ้างนะครับ9ดาวบ้างคือ hyper max เนี่ยทีมที่เขาทำเป็น combo ตัวหนืดเนี่ยเขาทำกันมาตั้งนานแล้วนะครับซึ่งพอมี9ดาวปุ๊บเนี่ยมันก็ได้ในส่วนของความสามารถ9ดาวเพิ่มเข้ามานะครับซึ่งผมมองว่ามันเป็นทาง combo อย่างที่รู้กันนะว่ามืดแบบตัวทำ damage ทะลุโหดๆเนี่ยมันยังไม่มีเลยนะทางทะลุนี่จะเป็นตัวป่วนซะเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งตัวของ แซลลี่นาฬิกาครับเหมือนกันครับ ไม่มีทะลุนะครับแต่ว่ามี damage เป็น damage นะครับ stun นะครับแล้วก็ขัดขวางฮิวเลือดไม่ทะลุนะก็ต้องพึ่งตัวอื่นให้มันล้างอมตะนะครับ skill ป้องกันนะครับก็อมตะนะครับสร้างกรอบเลือดแล้วก็ buff วิ่งไวคือ buff วิ่งไวเนี่ยผมจะบอกว่าในเกมตั้งรับเนี่ยมันจะป่วนได้เป็นอย่างดีคือมาถึงเนี่ย ต้องเป็นทีมที่แบบ max นะแล้วใส่เกียร์รถแรกนะมาถึงเนี่ยมันจะทะลักออกมาแล้วแบบวิ่งไวไปกดดันศัตรูนะครับและยิ่งถ้าเกิด bot เกรียนเนี่ยแบบยิงทีเดียวหายนะมีเกียร์นะครับโจมตี skill โดนแน่นอนไอ้ตัวพวกเนี้ยซารีนาฬิกานะครับแล้วก็ ตัวของบราวอนุวิสนะเหมือนกันเกมตั้งรับมันจะดีนะครับแต่ถ้าถามว่าปั้น max ตัวแรกผมก็ยังไม่ค่อยแนะนำแหละเพราะว่าผมอยากให้การปั้น max ตัวแรกเนี่ยให้มันช่วยทีมแบบจ๋าๆจัดๆนะซึ่งตัวนี้มันยังไม่ขนาดนั้น นี่ตรงนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่าความสามารถ9ดาวเนี่ยมันมีหยุด5วินาทีนะครับซึ่งความสามารถ hyper เนี่ย ขัดขวางการสร้างกองทัพศัตรูนะครับก็คือตัวอื่นเนี่ยมันเข้ากันพอดีนะส่วนตัวนี้นิดนึงครับ มีคนถามเยอะมากว่าควรจะเปิดตามล่าหาไหมด้วยความที่ว่าด่านยากนะตอนนี้เนี่ย มันไม่จำเป็นต้องใช้ตัวลำนำเยาวยวนแล้วอะคือมันปรับจนง่ายแล้วอะผมมองว่า ใช้ตัว reset นะครับบวก Copy บวกเปลี่ยนร่างตัวชนเนี่ยมีตัวชนดีๆ max นิดนึงนะครับแล้วก็ทางเสริมอื่นๆผมบอกเลยว่ามันเคลียร์นะครับด่านยากตอนนี้ได้หมดเลยนะครับแต่อนาคตไม่รู้ไงถ้าอนาคตเนี่ยด่านยากมันกลับมายากเหมือนเดิมเหมือนที่ก่อนหน้านี้ยากสุดๆเนี่ยก็ต้องพึ่งตัวนี้เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยเปิดเอาไว้ติดทีมก็ได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็แล้วแต่นะ คือตอนนี้มันแบบว่าID 2นะครับคือ ID 2มี15ใบตั๋วกาชาเดี๋ยวผมจะแบ่งเปิดแล้วกันนะ เดี๋ยวขอดูกบม่วงนิดนึงนะครับล่าสุดน่าจะ40ตัวละอ่ะโอเคนะครับ ก็ตามล่าหาบราวร็อกเป็นหลักแล้วกันนะ เปิดสัก โอ้กดผิดแล้วต้องยกเลิกหนึ่งทีอ่ะตอนนี้เทรนด์การยกเลิกหนึ่งทีแล้วกดเลยนะมาค่อนข้างจะเยอะนะอันที่สองผมขอตามล่าบราวร็อกต่อนะครับ ยกเลิกหนึ่งครั้งเวรละยกเลิกผิดยกเลิกไป โอเคตั้งหลักใหม่ตั้งหลักใหม่ID นี้อยากจะได้ ตัวของบราวร็อกนะครับ ยกเลิกหนึ่งทีนะครับ เพราะว่า ID นี้เนี่ยตัว reset เนี่ยเอาจริงนะใช้เบลก็ได้นะครับหมายถึงจะเล่นด่านยากนะ ใช้อริสติกิเวล140ก็ได้โหเบาเบาจริงๆเบาพเนจรโอ้โหพี่ มาเกลียนแบบนี้อีกแล้วครับID 2นะครับจะได้ดูจะได้รู้กันเลยครับว่าเมื่อไหร่จะได้เกิดนะโดนตัดเกิดตลอดครับ ID นี้คือก็เล่นแบบอดทนเหมือนกันนะโอ้โหก็ยังไม่มาครับ มาเปิดกันต่อ ID 4นะครับ ID 4ก็กบม่วงเกิน20ตัวเช่นเดียวกันขอเลือกกักเอาไว้ก่อน30แล้วโอ้โห มาตัวกาชามีกี่ใบนะครับ เอาเป็นเปิดตู้ใหม่1ตัวแล้วกัน เทรนการยกเลิก1ครั้งนะครับ ช่วงนี้ต้องลองนะ อย่างที่บอกครับมันไม่มีสูตรอะไรที่ตายตัวแหละแต่ว่าถ้าแบบใครทำอะไรแล้วแบบมันออกบ่อยนะครับก็ทำแบบนั้นไปเรื่อยๆนะจะดีนะครับนี่ไง ยกเลิก1ครั้งแต่เขาบอกต้องเปลี่ยนภาษานะ ผมไปเปิดตู้เบาล็อก1ครั้งนะครับ โอเคเพราะว่า ID นี้ก็ถ้าได้เบาล็อกมาก็เอามาดองไว้ก่อนส่วนจะปั้นแม็กไหมเดี๋ยวผมคำนวณอีกทีนึงนะ เพราะว่าในส่วนของด่านยากเนี่ยทีมที่มีผมกำลังไต่อยู่นะครับโอ้โหไม่มาครับ มาเปิดกันต่อ ID 7นะครับ ID 7กบม่วงนะครับน่าจะอยู่ประมาณ10กว่าตัวนะ ID นี้มีเจสสิก้า แสงนะครับ เท่าไหร่แล้วโอ้โห14ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะโอ้ไปเก็บหอคอยนี่ก็เกือบ20ตัวนะครับกบดำ34นะครับคือทีม ID 7ของผมเนี่ยผมใช้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับอันเนี้ยผมใช้ทีมนี้นะครับในการเล่นด่านยากนะใกล้จะเคลียร์แล้วนี่ผมใช้แค่นี้เดี๋ยวให้ดูเกียร์นิดนึง นะครับ ตามนี้นะครับดูนะครับดาวินชีนะครับเกียร์ใส่ buff ธรรมดาเวล140นะครับโคนี่เศรษฐีนะแต่ว่าตัวนี้ทางทิมันก็ช่วยได้อยู่เหมือนกันนะบวกกับตัวนี้ครับเป็น buff ตีพื้นที่คือช่วงที่เป็นด่านแคบๆเนี่ยมันก็คลิโดนป้อมนะแล้วก็ตัวนี้เปลี่ยนร่าง นะครับ buff สะท้อนเปลี่ยนร่างนะครับตัวนี้เอามา buff เสริมแรงนะในส่วนของการตี cri นะครับตัวนี้ก็มาเสริมสะท้อนได้อยู่เหมือนกันคือไปมาเนี่ยเฮ้ยพอจำนวนศัตรูเนี่ยมันออกมาเยอะมากๆเนี่ย buff สะท้อนจากตัวเนี้ย2ตัวเนี่ยรวมกันเนี่ยเวลาศัตรูตีมาเนี่ยมันก็ลดปริมาณจำนวนศัตรูได้เยอะอยู่เหมือนกันนะก็เรียกได้ว่าในส่วนของ ด่านยากนะครับเดี๋ยวให้ดูนะเดี๋ยวใกล้จะเคลียร์แล้วคงจะทำคลิปให้ดูนะครับว่ามันไม่ต้องใช้ลำนำแล้วอ่ะผมก็เลยกำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยจะต้องเปิดดีไหมเนี่ย นี่เข้าสู่12 ด่านสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้ผมเล่นไปแล้วเพื่อที่จะเอาตั๋วนะครับ ผมขอเปิดตู้ใหม่แล้วกันตามเทรนด์นะ โอเคเปิดสักหนึ่งทีนะครับ เป็นการทดสอบดูนะครับว่าจะออกไหมนะได้มาก็เก็บไว้อย่างที่บอกแหละเผื่อด่านยากในอนาคตเนี่ยมันยากจริงๆกลับมายากเหมือนเคย โอ้โหเอาไงดีอ่ะขออีกทีนึง โอ้โหยกเลิกหนึ่งทีดูจะไม่ค่อยรุ่งแล้วอ่ะต้องยกเลิกไปรัวๆแล้วกันนะ ตู้ที่เป็นหมันเนี่ยกลายเป็นตู้บอสเลยนะครับ คือบาวล็อกเนี่ยเดี๋ยวหมดแล้วไม่แน่หมดแล้วเนี่ยอาจจะกลับมาบาวล็อกกันอีกกลับมาบอสพ่วงกับขออภัยนะ <laughs> ชื่อมันจะวนๆไปวนมานะครับโอ้โหดูครับ เปิดทิ้งทวนแล้วกันวันนี้นะครับต้อง เน้นตัวที่ต้องการครับเอามาดองเอาไว้ก่อน เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะผมทำช่องนะผมก็จะเน้นรีวิวตัวใหม่ด้วยนะซึ่งก็คงจะต้องเก็บการ์ดกบม่วงเอาไว้เผื่อบาง ID มันเปิดได้นะครับ แล้วก็จะรีวิวนะเพราะว่ามืดนี่แบบรอลุ้นมากๆนะครับว่าจะเป็นมืดออกมาแบบไหนจะยังเป็นตัวป่วนไหมแต่ว่าส่วนใหญ่มันก็โหดอยู่แล้วล่ะ คือถ้าเกิดเป็นตัวป่วนอยู่อ่ะมันก็ยังเสร็จธาตุแสงนะโดนธาตุแสงเก็บเกลี้ยงนะครับยกเว้นว่าโหดจัดๆเลยอ่ะโอ้โหอลิสมาแบบนี้แอบเซ็งอยู่เหมือนกันนะ มาเปิดกันต่อ ID สุดท้ายนะครับลึกลับนะครับเอาวันนี้บาง ID ไม่ได้เปิดเพราะว่าจะเก็บไป collabo นะครับหรือบาง ID นะครับไม่มีตั๋วกาชานะ ส่วน ID ลึกลับนะครับตัวนี้ max แล้วนะครับเป้าหมายก็คือหาวัตถุดิบนะครับซึ่งพอไม่มีทีมตั้มกบนะก็ต้องหากันอีกยาวๆครับผมว่าคงเก็บอีกเป็นเดือนนะ เดี๋ยวไม่เป็นไรนะในส่วนของ Hyper Max ก็เก่งอยู่แล้วนะครับคือการจะทำเป็น9ดาวบอกเลยว่าไม่จำเป็นต้องเร่งรีบก็ได้นะครับ Hyper Max เนี่ยRanger มันก็เก่งอยู่แล้วนะครับในหลายๆตัวนะID นี้นะครับ เป้าหมายก็คือตามล่าหาเกียร์นะครับแล้วก็ดันลีกนะกบม่วงใช้ไปหมดแล้วครับกบดำมีเท่าไหร่โหกบดำก็มีอยู่แค่4ตัวเดี๋ยวค่อย หาใหม่นะครับ วันนี้ผมจะมา เปิดตู้นี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดได้ตัวนี้ มันจะช่วยนะครับในการ ดันนะครับไม่ใช่ดันดิเอาไปไต่นะครับในส่วนของด่านยากนะครับคือด้วยทีมเนี่ยมันยังไม่พร้อมยังไม่ลงตัวมันยังตันอยู่ยังมีจุดตันอยู่นะ เพราะว่าก๊อปปี้ยังไม่มีดาวินชีนะครับ เดี๋ยวไว้เปิดตู้8 ปีครึ่งเนี่ยลุ้นดาวินชีอยู่เหมือนกันนะ ผมจะไม่เปิดหมดนะครับเพราะว่าคงจะกักตั๋วเอาไว้ โคโรโบเช่นเดียวกันนะอาจจะเหลือไว้สัก10ใบแล้วกัน โคโรโบบทจะได้เดี๋ยวมันก็ได้เองนะครับ อ่ะลุ้นกันนะครับ ลึกลับจะได้เกิดไหมโอ้อันนี้ก็ถือว่าเกิดมาเยอะแล้วนะดันไปถึงเพชร2นี่แบบว่าโอ้โห สนุกครับตัวบินแม็กครับบราวล็อกแม็กครับ แล้วก็ โอริเวอร์นะครับ แอบเสียดายกับตัวโฮโรโฮโรอยู่เหมือนกันแต่ตอนนั้นคือแบบรีวิวไง คิดว่าแบบเฮ้ยมันน่าจะแบบช่วยดันลีกในตอนนั้นนะก็ช่วยได้อยู่นะทุกวันนี้โฮโรโฮโรก็ถือว่าเป็นตัวเสริมเพราะว่ามันมี last attack นะครับ ตอนนี้โดน attack เต็มๆเลยครับไม่ได้เลยครับ ผมเห็นมีหลายคนเปิดได้นะอันนี้ยินดีด้วยนะครับก็อย่างที่บอกว่าแบ่งเปิดเพราะว่าโคโรโบใกล้จะมาเต็มที่นะครับ ส่วนโคโรโบเดี๋ยวคือในคลิป ขยี้โคโรโบเนี่ยผมให้เบาะแสเพิ่มเติมไปแล้วนะเดี๋ยวเปิดแถมอีกนิดนึงแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยว ผมจำไม่ได้แล้ว ว่าเป็น23ไหมนะครับเดี๋ยวมีตั๋วกาชาปกติอีก5ใบนะ จากกิจกรรมCreator Challenge นะครับในส่วนของวิว 150,000 วิวถึงนะครับถึงแล้วนะ ส่วนกิจกรรมผู้ติดตามบัญชี TikTok ทางการของ Line Ranger นะครับสุดท้ายก็ไม่ผ่านนะจริงๆผมบอกแต่แรกแล้วนะครับว่าไม่น่าจะผ่านเพราะว่าคนเล่น TikTok อาจจะแบบมีไม่เยอะจริงๆเนี่ยคนเล่น TikTok เยอะแหละแต่ว่าส่วนของคนเล่นเกม Line Ranger เนี่ยผมถามดูแล้วส่วนใหญ่จะไม่ได้เล่น TikTok เลยนะครับหรือว่า มีบัญชีแหละแต่ว่าไม่เคยได้เข้าไปดูนะครับฉะนั้นเนี่ยการกดติดตามมันก็เลยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะตึงมากกับระยะเวลาที่ค่อนข้างจะสั้นนะแต่สุดท้ายเนี่ยได้เพิ่มไป 2,000 กว่าคนนะส่วนของบัญชีทางการเกม Ranger นะครับส่วนของผมฝากด้วยนะ TKranger_channel นะครับก็เป็นส่วนของ TikTok อันนี้คือเรียกได้ว่าเผื่อผมไปตัดอะไรพิเศษลงไปนะเพื่อที่จะดึงดูดคนดูนะครับคนดูที่เล่น TikTok อย่างเดียวไม่ได้ดู YouTube อาจจะได้เข้ามาดู YouTube กันนะครับหรือบางคนที่ไม่เคยเล่นเกม Ranger เลยนะครับจะได้เข้ามาร่วมเกลือกับพวกเรานะครับฉะนั้นก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ ตั๋วกาชาใบนะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้นะกิจกรรม Hashtag นะครับ Ranger 85 คนทำ TikTok เนี่ยเกม Ranger เนี่ยผมเองก็ทำนะน้องๆหลายคนกลับขอบคุณนะที่ทำกันมาหลายคนนะครับยอดวิวก็เลยทะลุ 150,000 ไปแล้วนะครับตั๋วกาชา5ใบเนี่ยไม่ 23 ก็ 26 อ่ะผมไม่แน่ใจนะซึ่งจะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วในการเปิดกาชานะซึ่งตอนนี้ทริคที่แบบยอดฮิตมากๆนะครับก็คือเปลี่ยนภาษาหลักๆเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นภาษาญี่ปุ่นครับนี่ก็คือไปที่ ตั้งค่าเกมนะครับแล้วก็เปลี่ยนภาษาเนี่ยเปลี่ยนเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับแล้วก็โหลดเกมหลักๆนี่จะเป็นเขาบอกว่าให้เป็นภาษาญี่ปุ่นนะแล้วก็เปิดกาชากดยกเลิก1ครั้ง อ่ะใครยังไม่ได้ลองไปลองดูก็ได้นะหรือใครที่ตั๋วหมดแล้วก็รอตั๋วเรื่องสุดท้ายที่ตัวเกมแจกมานะครับแล้วก็ขอให้โชคดีนะอยากให้ได้ Ranger ตัวเก่งๆจริงๆนะครับซึ่งตอนนั้นที่ได้เปิดเนี่ยตู้แสงไว้แล้วครับก็จะเหลือแค่บอสพุ่มกับแสงตัวใหม่นะครับแล้วก็ตู้มืดเก่าซึ่งก็ได้บอกไปแล้วเดี๋ยวคงจะมีการรีวิวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าการใช้งานตัวที่กำลังตามล่ากันอยู่นะครับเบื้องต้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้กันใครเปิดกาชาขอให้โชคดีนะครับให้ได้ Ranger ตามที่ต้องการนะจะได้มีทีมที่โหดมากขึ้นนะครับเอาวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ